บางคนก็ทุกข์มาก บางคนก็ทุกข์น้อย บางคนก็ไม่ทุกข์เลย บางคนมีความสุขมาก บางคนก็มีความสุขน้อยนะ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย ในท่ามกลางที่เรากำลังใช้ชีวิตไปอยู่นี้นะโยมนะ มันมีปัญหา มีความทุกข์ มันมีสิ่งที่ไม่สบายกาย ไม่สบายใจที่มัน เข้ามาในชีวิตของเรา เราจะทำยังไงพระอาจารย์ เราจะอยู่บนโลกใบนี้ยังไงนะ ทำไมมันทุกข์เหลือเกินนะมันจนเหลือเกินพระอาจารย์ มันท้อเหลือเกิน มันหนักเหลือเกินอ่ะโปรดตั้งใจฟังนะ เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะเล่า เดี๋ยวจะแนะวิธีการ ปล่อยวางความทุกข์นะโยมนะ กระผมหรือว่าอาตมาภาพก็จะได้หยิบยกนำเอาธรรมะมาต้อน นำเอาคำสอนมากล่าว เพื่อที่จะชี้ทางสว่างใจ ชี้ความเป็นไปของชีวิตให้กับบรรดาเราท่านทั้งหลายได้ฟัง เพื่อที่จะได้นำไปคิด นำไปปรับใช้ในการดำเนินดำรงชีวิตประจำวัน เป็นการมาชี้ทางออก บอกทางถูก ปลูกฝังความถูกต้อง ปกป้องพระพุทธศาสนานำพาสังคมให้เกิดความสงบ สันติสุขร่มเย็น สิ่งไหนที่เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ กระผมหรือว่าอาตมาภาพก็พยายามในการที่จะหยิบยกนำมาบอกข่าวเล่าธรรม นำมาบอกข่าวเล่าแจ้ง เท่าที่กำลังสติปัญญาความสามารถที่ กระผมหรือว่าอาตมาภาพจะพึงมี โดยได้ถือสโลแกนว่า ตามรอยยุคลบาท มุ่งประกาศพระศาสนา เผยแผ่ธรรมองค์พระสัมมาเพื่อประชาบนแผ่นดิน ประกาศธรรมแม้ว่าจะไกลใกล้ไม่ท้อใจแม้บางครั้งแสนเหนื่อยล้า ขอเดินตามรอยยุคลบาทพระศาสดาเพื่อมุ่งหน้าเผยแผ่ธรรมนำสิ่งดี ในค่ำคืนนี้เดินทางมาพบปะพูดคุยให้สาระธรรมะแง่คิดเตือนใจกับ บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดี ที่ 27 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2568 เบื้องต้นก็ต้องขอ ถวายการต้อนรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูป เราก็เจริญพรต้อนรับญาติธรรมทุกท่านทุกคนที่ ให้เกียรติเข้ามาสดับรับชมรับฟังธรรม ดังนั้นท่านสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายเมื่อเราท่านทั้งหลายได้เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งปิดนะ อย่าเพิ่งเลื่อน อย่าเพิ่งหายไปทางไหน ตั้งใจฟัง ตั้งใจจำ ตั้งใจนำไปปฏิบัติให้ดี โดยเฉพาะสารธรรมที่กระผมหรือว่าอาตมาภาพจะนำมาพูดนี้นะ อยากจะให้โยมได้ฟังกันอย่างมากเลยนะ วันนี้พระอาจารย์จะได้พูดเกี่ยวกับเรื่อง นะฮะ ปล่อยวางความทุกข์นะโยมนะ ตามที่ญาติโยมได้ขอกันเข้ามา <laughs> ว่าอยากจะฟังธรรมะเรื่องอะไร โยมก็อยากจะฟังเกี่ยวกับเรื่องการปล่อยวางพระอาจารย์ เพราะรู้สึกว่าช่วงนี้มัน วางไม่ลงปลงไม่ได้ มันก็เลยทุกข์หนักเลยพระอาจารย์ <laughs> จะวางยังไงจะปล่อยยังไงพระอาจารย์ช่วยแนะนำวิธีการหน่อย <laughs> โยมได้แสดงความคิดเห็นหรือว่าขอเข้ามาฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์ก็เลยจะพูดธรรมะเรื่องนี้ที่จริงเรื่องนี้พระอาจารย์ก็เคยนำมาพูดนำมาเล่าให้โยมได้ฟังอยู่บ่อยครั้งอยู่แล้วแหละ แต่เมื่อโยมขอมาพระอาจารย์ก็อยากจะเล่าให้โยมได้ฟังนะโยมเนาะ เพราะ คนเรานี่ จนรวยไม่เท่ากัน นะฮะ มันก็เลยทำให้คนเรา สุขทุกข์ต่างกันนั่นเองบางคนก็ทุกข์มาก บางคนก็ทุกข์น้อยบางคนก็ไม่ทุกข์เลยบางคนมีความสุขมากบางคนก็มีความสุขน้อยนะ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายในท่ามกลางที่เรากำลังใช้ชีวิตไปอยู่นี้นะโยมนะ มันมีปัญหามีความทุกข์มันมีสิ่งที่ไม่สบายกายไม่สบายใจที่มัน เข้ามาในชีวิตของเราเราจะทำยังไงพระอาจารย์เราจะอยู่บนโลกใบนี้ยังไงนะ ทำไมมันทุกข์เหลือเกินนะมันจนเหลือเกินพระอาจารย์มันท้อเหลือเกินมันหนักเหลือเกินอ่ะโปรดตั้งใจฟังนะเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะเล่าเดี๋ยวจะแนะวิธีการ ปล่อยวางความทุกข์นะโยมนะ เพียงแค่ปล่อยก็หนักแล้วพระอาจารย์พูดอยู่เป็นประจำว่า โลกมีไว้ให้เหยียบ ไม่ได้มีไว้ให้แบกความทุกข์ปัญหาอุปสรรคมีไว้ให้เห็นไม่ได้มีไว้ให้เป็น ดังนั้นอย่าเป็นคนแบกทุกข์แบกโลกแบกไว้มันก็หนักสิ ถ้าไม่อยากหนักก็ต้องปล่อยวางนะโยมนะ ปล่อยวางความทุกข์ซะปล่อยยังไงตั้งใจฟังตั้งใจจำตั้งใจนำไปปฏิบัติโยมมีความทุกข์ไหม นะฮะถ้าอยากมีความสุขนะอยากพ้นทุกข์โยมก็ต้องปล่อยวางนะ แล้วโดยเฉพาะปล่อยวางอะไรล่ะ <laughs> ลองตั้งใจฟังพระอาจารย์เคยหยิบยกเอาบุคคล ท่านหนึ่ง ในทางศาสนามาพูดมาเล่าให้โยมได้ฟังอยู่เป็นประจำเนาะก็คือ องคุลิมานนะโยมเนาะ องคุลิมานนั้นเป็นโจรร้ายในสมัยพุทธกาลนะ ตอนหลังได้บวชนะเมื่อได้พบพระพุทธเจ้า เมื่อบวชแล้วท่านก็ขวนขวายศึกษาพระธรรม แล้วคราวหนึ่งท่านก็ได้ยินพระพุทธเจ้าสอนให้แสวงหากัลยาณมิตรนะ พระองคุลิมานก็น้อมรับแล้วก็ไปพบกับพระรูปหนึ่ง นะซึ่งพักอยู่ที่กุฏิใกล้ๆกันนะโยมนะชื่อพระนันทิยะ นะโดยเฉพาะพระนันทิยะนิยมนะมีประวัติที่น่าสนใจ นะฮะ เดิมนี่เป็นลูกเศรษฐีมีศรัทธาในพระธรรม อยากออกบวชนะโยมนะแต่พ่อแม่ไม่อนุญาตนะท่านถึงกับอดอาหารอยู่หลายวัน จนในที่สุดพ่อแม่ก็ยอมให้ท่านบวชนะซึ่งมันแตกต่างกับคนทุกวันนิยมเนาะ พ่อแม่อยากให้บวชแต่ไม่อยากบวชแต่พระนันทิยะเนี่ยโยมนันทิยะก่อนที่จะมาบวชเป็นลูกเศรษฐีด้วยนะโยมนะอยากบวชแต่พ่อแม่ไม่อยากให้บวชนะถึงกับอดข้าวประท้วงเลยนะโยมนะจนในที่สุดพ่อแม่ก็ยอมให้ท่านบวช ทีนี้เมื่อพระนันทิยะเนี่ยนะ ได้พบกับพระองคุลิมานนะพระนันทิยะ ได้พบกับพระองคุลิมานแล้วพระองคุลิมานก็ได้ถามพระนันทิยะว่าพระพุทธเจ้าได้สอนอะไรให้แก่พระนันทิยะบ้างนะพระนันทิยะก็เล่าว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้ปล่อยวางทั้งข้างหน้าข้างหลังและท่ามกลางนะมีให้ยึดติดในอารมณ์อันเป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันนะอารมณ์ที่พอใจหรืออารมณ์ที่ไม่พอใจเมื่อเกิดขึ้นจงปล่อยวางเป็นกองกองไว้ณที่นั่น อย่านำมาเก็บไว้แบกไว้นะ แล้วท่านก็พูดต่อไปว่าเขาด่าว่าเราบนบก จงกองคำด่าว่านั้นไว้บนบก อย่านำติดไปในน้ำด้วย นะเขาว่าเราในน้ำจงกองคำด่าว่านั้นไว้ในน้ำ อย่านำติดตัวขึ้นมาบนบก เขาด่าว่าในเมือง จงกองไว้ในเมืองอย่านำติดตัวมาถึงที่นี่ โยมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของคำกล่าวของพระนันทิยะนะโยมนะที่ท่านสรุปคำสอนของพระพุทธเจ้าตามที่ท่านได้ยินได้ฟังมา ซึ่งน่าสนใจมากเลยโยม นะฮะ น่าสนใจมากเพราะว่าจุดเน้นอยู่ที่การปล่อยวางนะ ปล่อยวางทั้งข้างหน้าข้างหลัง ท่ามกลาง นะฮะ หมายความว่ายังไงโยมคือปล่อยวางอารมณ์อดีตอนาคตและปัจจุบัน อารมณ์ที่พอใจที่ไม่พอใจก็วางไว้เป็นกองกอง ที่พระพุทธเจ้าท่านเน้นเรื่องการปล่อยวางก็เพราะว่าความทุกข์นะโยมนะฟังดีๆได้โยมนะความทุกข์ของคนเรานะซึ่งหมายถึงความทุกข์ใจนะโยมนะถึงที่สุดแล้วก็เกิดจากการยึดติดใช่ไหมโยมและสิ่งที่เรายึดติด จนเป็นเหตุให้ทุกข์ใจส่วนใหญ่ก็หนีไม่พ้นเรื่องอดีตกับอนาคตใช่ไหมโยม แมนบอ แมนเจ้าค่ะ ถ้าแมนขอหัวใจรัวๆได้โยมเด้อเพื่อเป็นการถวายกำลังใจ แล้วก็เพื่อเป็นการบูชาธรรมพระอาจารย์ด้วยนะโยมนะ โยมเวลาเราเสียใจเราเสียใจเรื่องอะไรโยมเราก็เสียใจเรื่องที่ผ่านไปแล้วทั้งสิ้น จริงไหมเจ้าคะจริงเจ้าค่ะ <laughs> เวลาเราโกรธโยมเราก็มักจะโกรธเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว เช่นคำพูดของใครบางคนนะโยมนะหรือการกระทำของใครบางคนที่ทำร้ายเรา เรารู้สึกผิดเรารู้สึกผิดกับเรื่องอะไรโยมก็กับเรื่องที่ผ่านไปแล้ว เช่นรู้สึกผิดที่ทำไม่ดีกับผู้มีพระคุณหรือกับเพื่อนอย่างนี้ <laughs> โยมเวลาเรากังวลหรือเรากังวลเรื่องอะไรโยมเราก็กังวลในเรื่องที่เป็นอนาคตที่ยังมาไม่ถึง นะโยมนะเช่นกังวลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของตัวเอง ไปตรวจสุขภาพหมอบอกอีกว่า3วันมาฟังผลนะ <laughs> บางคนก็วิตกกังวล กลับมาวิตกกังวลว่า ผลจะเป็นอย่างไรจะออกมาเป็นลบหรือเป็นบวกนะโยมความกังวลที่เกิดขึ้นที่เราหมกมุ่นครุ่นคิดอยู่กับเรื่องที่ยังมาไม่ถึง นะเช่นเดียวกันกับความกลัวนะโยมนะเมื่อเรากลัวสิ่งที่ยังมาไม่ถึงหรือสิ่งที่ไม่ปรากฏอยู่ต่อหน้าเช่นกลัวผีหรือกลัวสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะแต่นึกเอาไว้ก่อนนึกเอาไว้ก่อนพอนึกเอาไว้แล้วก็กลัวนะโยมนะนอนอยู่ในห้องคนเดียวก็กลัวสารพัดอย่างนี้นะ โยมที่พระอาจารย์พูดมาทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นความเศร้าความเสียใจความโกรธความรู้สึกผิดความวิตกกังวล ความกลัวเนี่ยโยมทั้งหมดนี้เราเรียกว่าความทุกข์ นะฮะ จะเห็นได้ว่ามันล้วนเกิดขึ้นเมื่อใจไม่ได้อยู่กับปัจจุบันใช่ไหมโยมใจหมกมุ่นครุ่นคิดอยู่กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว รวมทั้งสิ่งที่ยังมาไม่ถึง โยมความทุกข์ใจของคนเราส่วนใหญ่เกิดขึ้นเพราะเหตุนี้ นะ เกิดขึ้นเพราะเหตุนี้อย่างไรก็ตามโยมพระพุทธเจ้าก็ยังสอนพระนันทิยะอีกว่าแม้กระทั่งอารมณ์ปัจจุบันนี้ก็อย่ายึดติด หมายความว่าอย่างไงน้อเจ้าค่ะหมายความว่าเวลามีอารมณ์ใดมากระทบเรา ทางตาทางหูทางจมูกนะเป็นอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจนะอารมณ์ในที่นี้ก็หมายถึงสิ่งที่รับรู้ ไม่ว่าจะเป็นทางตาทางหูทางจมูก ไม่ได้หมายถึงอารมณ์ที่เป็นความรู้สึกเท่านั้นนะเมื่อรับรู้อารมณ์ใดก็ตามที่เป็นปัจจุบันถ้าเราวางใจผิด คือยึดติดถือมั่นกับมันโยมเราก็ทุกข์ได้ง่าย นะฮะทุกข์ได้ง่าย นะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายนะ อันนี้เกิดจากการยึดติดกับอารมณ์ปัจจุบันบางครั้งเสียง รถ นะที่มันขี่ผ่านเรากำลังนั่งฟังธรรมะอยู่ดีๆเนี่ยโยมบางคนก็ไปโมโหร้ายให้กับเขานะบางครั้งอาจจะไม่ได้ดังเข้ามามาก นะฮะ เช่นเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงรถเครื่องเสียงลูกหลานคนในครอบครัวคุยกันถ้าเราปลักตึงอยู่กับเสียงนั้นเราก็จะทุกข์ นะถ้าไม่อยากทุกข์ก็ต้องวางเสียงนั้นลงวางตรงไหนโยมวางที่ใจนะโยมนะไม่ใช่มาวางที่หัว <laughs> คือใจไม่ไปยึดติดกับเสียงนั้นนะมาสนใจเสียงธรรมที่โยมกำลังฟังกันดีกว่า นะทีนี้โยมไม่ใช่แค่เสียงอย่างเดียวนะโยมนะอารมณ์ปัจจุบันบางครั้งก็เป็นความเจ็บความปวดขออภัยความปวดนะ <laughs> ความเมื่อยก็ได้ความเจ็บความปวดความเมื่อยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันโยมไม่ใช่อดีตนะไม่ใช่อนาคตแต่ถ้าเราจดจ่อปลักตึงอยู่กับความปวดความเมื่อยนะเราก็ยิ่งทุกข์มากขึ้นนะที่ทุกข์เพิ่มขึ้นคือทุกข์ใจนะโยมนะกายทุกข์กายนี่มีอยู่แล้วเมื่อใจปลักตึงอยู่กับเสียงนั้นอยู่กับความปวดความเมื่อย มันจะมีความรู้สึกผลักไสไม่ชอบเกิดโทสะขึ้นเมื่อผลักไสแล้วมันไม่หายไปก็ยิ่งไม่พอใจเข้าไปใหญ่เกิดความขุ่นเคืองใจเรียกว่าโทสะนี่เป็นเพราะใจเราไปปลักตึงอยู่กับความเจ็บความปวดความเมื่อย แต่ ไม่เข้าไป ท่านั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายไม่เข้าไปเป็นผู้ปวดมันก็ปวดแต่กายนะโยมนะใจไม่ปวด แต่เป็นเพราะเราไม่มีสติจึง ไม่ได้เห็นแต่เข้าไปเป็น นะเป็นก็คือเข้าไปยึดติดว่าเป็นเราเป็นของเรานั่นแหละนะโยมนะ คำว่ายึดติดเนี่ยมักจะลงเอย กับการยึดว่าเป็นเราเป็นของเรา โยมจิตของคนเรานั้นหากหลงเมื่อไหร่นะ มันจะยึดติดว่าเป็นเราเป็นของเราเมื่อนั้น แม้กระทั่งสิ่งที่ไม่น่าพอใจ อารมณ์ที่เป็นลบ เช่นความปวดความเมื่อยเราไม่ชอบก็จริงโยมแต่ก็อดไม่ได้ที่จะยึดติดใช่ไหมโยม ยึดว่าเป็นเราเป็นของเราทั้งที่ไม่น่ายึดติดเลยนะ แต่ก็ไปยึดว่าเป็นเราเป็นของเราในแง่ที่ว่าเกิดความสำคัญมั่นหมายว่าฉันปวด ความปวดเป็นของฉันอันนี้โยมเป็นเพราะไปยึดติดกับอารมณ์ปัจจุบัน ทีนี้โยมทำอย่างไรถึงจะ ละวางลงได้ก็ต้องมีสตินะโยมนะ มีสติรู้ว่าใจกำลังปลักตึงอยู่กับความปวดเมื่อย ใจกำลังปักตึงอยู่กับเสียงนั้น นะถ้าไม่มีสติเมื่อไรจิตก็จะฟุ้งไปยึดติด หรือแบกไว้ทันทีไม่ว่าอารมณ์ที่น่าพอใจหรืออารมณ์ ที่ไม่น่าพอใจ เช่นมีเสียงนกร้องไพเราะดังขึ้นมาใจก็จับที่เสียงนั้นเกิดความเพลิดเพลินยินดีขึ้นมาอันนี้ก็เป็นการยึดติดอีกแบบหนึ่งนะ แต่ว่าก่อให้เกิดความยินดี เราอาจจะนะฮะ เราอาจจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาก็ต่อเมื่อใจเรายินร้ายหรือเกิดความชังขึ้นมาเมื่อเจอเหตุการณ์ที่เป็นลบโยมที่บีบคั้นก็เกิดทุกขเวทนาขึ้นแต่ทั้งหมดนี้ยอมเกิดขึ้นเพราะว่าใจหลงไปโดยไม่รู้ตัวพอไม่รู้ตัวมันก็เข้าไปยึดแม้กระทั่งสิ่งที่บีบคั้นเสียดแทงจิตใจเช่นความปวดความเมื่อยความโกรธหรือคำพูดที่ทิ่มแทงใจหรือการกระทำของใครบางคนที่ทำร้ายจิตใจเราแบบนี้เรียกว่ายึดติดนะโยมนะ โยมจะว่าไปแล้วความทุกข์ใจของคนเรานั้นโยมถึงที่สุดแล้วก็เป็นเพราะความยึดติดถือมั่นทั้งนั้นนะเริ่มตั้งแต่ยึดติดในความหมายที่ง่ายๆพื้นๆคือจดจ่อใส่ใจกับมัน หมกมุ่นคุ้นคิดกับมันไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตหรือคาดว่าจะเกิดในอนาคตยึดติดในความหมายที่ลึกกว่านั้นก็คือยึดติดถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเรา เอาเพียงแต่คิดว่ายึดติดในความหมายแรกโยมคือใจจดจ่อปลักตึงแค่นี้เราก็รู้ได้จากประสบการณ์ของเราว่ามันทำให้เราเป็นทุกข์มาก แต่ก็น่าแปลกโยมน่าแปลกไหมทั้งที่ รู้ว่าหมกมุ่นจดจ่อกับมันเมื่อไหร่ใจก็เป็นทุกข์ เช่นนึกถึงเงินที่หายโทรศัพท์ที่ถูกขโมยไปทองที่ถูกโจรลักเอาไปหรือคำต่อว่าด่าทอนึกถึงทีไรก็ทุกข์ใช่ไหมโยมแต่ก็ยังอดนึกถึงมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ได้นะยิ่งโกรธยิ่งเกลียดอะไรโยมใจก็จะยิ่งนึกถึงสิ่งนั้น ยิ่งเศร้า เสียใจกับสิ่งใดใจก็ยิ่งหมกมุ่นคุ้นคิดแต่สิ่งนั้นไม่ยอมวางเสียทีนะ โยมทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะทั้งที่มันเผาลนจิตใจบีบคั้นใจแต่ก็ยังแบกมันเอาไว้นั่นก็เพราะความ ลืมตัวนะเพราะความไม่รู้ตัวถ้ารู้ตัวปั๊บเนี่ยจะวางมันทันที แต่เพราะความไม่รู้ตัวพอไม่รู้ตัวใจจึงแบกเอาของหนักเอาของร้อนหรือเอาของมีคมมาทิ่มแทงจิตใจตัวเอง โยมเศษแก้วที่คมถ้าวางไว้บนมือมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ แต่ถ้าเรากำแล้วบีบจะเกิดอะไรขึ้นโยมมันก็บาดมือเรา ถามว่าใครทุกข์โยมเราเองนั่นแหละที่ทุกข์ ทั้งที่เจ็บแต่ทำไมเรายังกำยังบีบเอามันไว้แน่น คำพูดที่บาดแทงจิตใจของใครบางคนเนี่ยโยมถ้าเราไม่นึกถึงมันนะ เราก็ไม่เจ็บไม่ปวดแต่พอนึกถึง เราไม่ได้แค่นึกเฉยๆโยมเราย้ำคิด ซ้ำทวนไม่เลิกลาคิดแล้วคิดอีกนะ จนกินไม่ได้นอนไม่หลับนะมันก็ไม่ต่างจากการกำเศษแก้วไว้ในมือโยมนะแล้วก็ยังบีบมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าเราเองก็เจ็บเอง แต่ทำไมเราไม่หยุดบีบโยมไม่หยุดกำทั้งที่เจ็บปวด ก็เพราะความไม่รู้ตัวเพราะความไม่รู้ตัวโยม แต่ถ้าเรามีสติมีความรู้สึกตัวเมื่อไหร่โยมก็จะวางเองแล้วจะเห็นเลยว่าเราโง่มากที่แบกมันหรือกำมันเอาไว้ ฉะนั้นโยมสติจึงมีความสำคัญมากนะในการช่วยให้จิตใจปลดเปลื้องจากความทุกข์ได้ ลองพิจารณาดูดีๆโยมว่าความทุกข์ใจเกิดขึ้นได้เพราะอะไรกันแน่ เพราะคนอื่นทำไม่ดีกับเราหรือเพราะว่าใจของเราไปเอออห่อหมกนะไปร่วมมือกับเขาคือไปเก็บเอามาคิดไปเก็บเอามาตอกย้ำซ้ำเติมตัวเองแก้วที่มันอยู่บนพื้นแทนที่จะปล่อยมันไว้อย่างนั้นก็ไปหยิบมากำเอาไว้ เท่านั้นยังไม่พอโยมยังบีบแล้วบีบอีกเพราะฉะนั้นโยมถ้ามีบาดแผลจนเลือดไหลซิบ นะจะโทษใครละโยมพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามือที่ไม่มีแผลโยมจับยาพิษก็ไม่เป็นอะไร แต่ถ้ามือมีแผลเมื่อไหร่โยมสัมผัสหรือต้องยาพิษก็เป็นอันตรายถึงตายได้ พระพุทธเจ้าเนี่ยต้องการบอกอะไรโยมนะพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องการบอกว่าเมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นโยมเราอย่าไปโทษสิ่งภายนอก ยาพิษเป็นอันตรายก็จริงแต่ถ้ามือเราไม่มีแผลมันก็ทำอะไรไม่ได้ คำพูดการกระทำของใครต่อใครไม่ว่าจะรุนแรงแค่ไหนโยมถ้าใจเราไม่หมกมุ่นคุ้นคิดถึงมัน ได้ยินสักแต่ว่าได้ยินปล่อยให้มันผ่านเลยไปไม่แบกไม่ถือเอาไว้เราก็ไม่เจ็บปวดตรงนี้แหละโยมที่ท่านพระนันทิยะพูดเป็นรูปธรรมว่าเขาด่าว่าเราบนบกจงกองคำด่าไว้ว่าไว้บนบกอย่านำติดตัวลงไปในน้ำเขาด่าว่าเราในน้ำจงกองคำด่าว่าในน้ำอย่านำติดตัวมาบนบกนะฮะ ดังนั้นโยมคำพูดนั้นไม่มีน้ำหนักจับต้องไม่ได้แต่ว่าใจเราพร้อมที่จะยึดพร้อมที่จะแบกเอาไว้ เอาติดตัวขึ้นบนบกลงน้ำไปบ้านเข้าห้องน้ำหรือแม้กระทั่งเวลานอนก็ยังแบกเอาไว้ ทำไมเราไม่วางมันลงซะนะในเมื่อเราแบกมันก็เมื่อยใช่ไหมโยม บางทีมันไม่ใช่แค่หนักนะแต่ยังเป็นของร้อนเหมือนถ่านร้อนเหมือนถ่านก้อนแดงๆนั่นเอง ถ่านก้อนแดงๆนั้นโยม เราจะสั่งให้มันดับนะให้มันเป็นน้ำแข็งเราสั่งได้ไหมไม่ได้เราสั่งไม่ได้ ก้อนหินนั้นเราจะสั่งให้มันเป็นปุยนุ่นเราทำได้ไหมเราก็ทำไม่ได้แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราไม่จับมันไม่แบกมัน ในทำนองเดียวกันกับเศษแก้วเราจะสั่งให้มันกลายเป็นกรวดมนๆเราทำได้ไหม เราทำไม่ได้ นะแต่สิ่งที่เราทำได้คือเราไม่กำมันหนามแหลมๆเราสั่งให้มันกลายเป็นหนามทื่อๆเราทำได้ไหมโยมเราทำไม่ได้นะแต่สิ่งที่เราทำได้คือไม่เดินเตะหรือ ไปจับต้องมันนะที่เราหนักที่เราร้อนที่เราปวดที่เรามีแผลอะไรเพราะอะไรโยมเพราะไปแบกมันเอาไว้นะไปจับไปกำเอาไว้หรือไปเดินเตะเพราะฉะนั้นโยมจะไปโทษสิ่งภายนอกเราก็โทษได้ไม่เต็มปาก เพราะว่าเราเองก็มีส่วนร่วม เราในที่นี้หมายถึงจิตใจจิตใจที่ไม่มีสติจิตใจที่หลงจิตใจที่ลืมคือไม่รู้สึกตัวแต่พอรู้ตัวมันก็จะวางเลยนะโยมนะฉะนั้นต้องปล่อยวางนะโรคมีไว้ให้เหยียบไม่ได้มีไว้ให้แบก ความทุกข์ปัญหาอุปสรรคมีไว้ให้เห็นไม่ได้มีไว้ให้เป็น ดังนั้นอย่าเป็นคนแบกทุกข์แบกโรคแบกไว้มันก็หนักนะเจ้าคะ ถ้าไม่อยากหนักก็ต้องปล่อยวางและที่สำคัญโยมต้องเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาด้วยตถตามันเป็นเช่นนั้น นึกถึงคำของอาจารย์ประจำชั้นที่สอนอาตมาภาพสมัยตอนเป็น เด็กเรียนประถม เวลาท่านจะตีเวลาท่านลงโทษท่านก็จะบอกมันเป็นเช่นนี้ถึงมันเป็นเช่นนี้ถ้าไม่เป็นเช่นนี้ก็คงไม่เป็นเช่นนี้เหตุที่มันเป็นเช่นนี้ก็เพราะมันเป็นเช่นนี้มันถึงได้เป็นเช่นนี้ <laughs> นั่นก็หมายความว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง นะครับ เอาแหละญาติโยม <laughs> และเวลาอีก4นาทีก็คงจะ ถือโอกาสในการที่จะจบรายการเอาไว้เพียงแค่นี้นะโยมนะ วันนี้มาเข้ารายการเพื่อที่จะมาทดสอบระบบกล้อง ใหม่ด้วยที่ญาติโยมได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ในครั้งที่พระอาจารย์ได้บอกบุญโยมนั่นแหละนะครับก็ได้ซื้อ เพื่อที่จะมาใช้ในการที่จะไลฟ์สดตัวเก่าก็มันเก่ามัน มีปัญหาบ่อยนะโยมนะก็จะถอดออกไปเอาไว้เพื่อที่จะถ่ายรูปถ่ายภาพนะเพราะว่ากล้องที่ใช้ในการถ่ายรูปถ่ายภาพก็เสื่อมสภาพทรุดโทรมไปแล้วนะโยมนะ พอดีลูกศิษย์ก็ขอเอาตัวที่พระอาจารย์ไลฟ์สดนะฮะ ที่มันบอกที่พระอาจารย์บอกมันมีปัญหาเนี่ยเอาไว้ไปถ่ายรูปได้ไหมพระอาจารย์เลนส์มันก็เยอะ อ่ะก็ดีเหมือนกันว่าอย่างนั้นก็เลยลองมาสลับ เป็นกล้องใหม่ตัวนี้นะสีมันก็อาจจะไม่นวลเหมือนตัวนั้นนะโยมนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นของลูมิกเนาะกล้องลูมิกหรือว่าพานาโซนิกนะครับ ฮะก็คงจะไว้เพียงแค่นี้นะโยมนะพระอาจารย์ก็ หวังอย่างยิ่งว่าสารธรรมที่พระอาจารย์นำมาพูดในคืนนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้โยมได้นำไปคิดดูนะ โยมน้ำแก้วที่มันคมใช่ไหม เรากำไว้เราถือไว้แต่เราไม่เราถือไว้เราไม่กำมันก็จะทำอันตรายเราไม่ได้ ใช่ไหมแต่ถ้าเราถือไว้ยังไม่พอยังกำอีก <laughs> ยิ่งกำมากเท่าไหร่ก็ทำให้เราเจ็บมากเท่านั้นคำพูดหรือการกระทำของใครก็แล้วแต่โยมถ้าเราไม่เอามาใส่ใจไม่เอามาคิดมันก็ไม่มาทิ่มแทงหัวใจให้ตัวเองทุกข์หรอก ฉะนั้นถ้าไม่อยากทุกข์โยมต้องปล่อยวางนะเจ้าค่ะสาธุ นะคืนนี้ไว้เพียงแค่นี้นะโยมเนาะพรุ่งนี้เจอกันนะโยมนะ บุญใดกุศลใดที่เกิดขึ้นมี วันนี้ก็เห็นท่านพระอาจารย์ที่ไปกิจนิมนต์ด้วยกันนะเจ้าวาดวัดอุดรนนจานท่านกำลังหล่อพระ ท่านก็ เกริ่นๆนะโยมนะ เกริ่นให้พระอาจารย์ฟังว่าอยากจะหาเจ้าภาพอุณาโลมแล้วก็พระเนตร รวมๆกันแล้วก็น่าจะ10,000พระอาจารย์ก็ยังไม่พูดอะไรเพราะว่า <laughs> ไม่มีปัจจัยก็เลยไม่ได้รับปากอะไรท่านเลย ว่าจะบอกบุญโยมก็บอกบุญบ่อยมากเลยนะโยมเนาะ <laughs> หรือใครอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพอุณาโลมหรือว่าพระเนตรโยมก็ติดต่อส่วนตัวมาได้นะโยมนะอาจารย์ก็จะแจ้งท่าน นะครับ มีหลายต่อหลายบุญนะโยมนะที่รอคอยอยู่ อ่ะเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะโยมเนาะ สาธุขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนี้นะ สาธุพรุ่งนี้เจอกันนะเจ้าคะสาธุสาธุ